ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับระหว่างนักแสดงสาวเฟี้ยว์ฟ้าว สุดสวิงริงโก้กับอดีตผู้จัดการส่วนตัวครับหลังจากที่หันมาร่วมทำธุรกิจทัวร์ท่องเที่ยวพม่าด้วยกันล่าสุดทางด้านของสาวเฟี้ยว์ฟ้าวก็ได้เผยความคืบหน้าถึงเรื่องดังกล่าวว่าคดีเกี่ยวกับอดีตผู้จัดการของเฟี้ยว์ฟ้าวที่มีการยักยอกทรัพย์แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือยักยอกทัวร์พม่าที่ผ่านมานั้นอิมขอแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีในครั้งนี้แล้วกันนะคะโดยอดีตผู้จัดการส่วนตัวได้ออกมายอมรับสารภาพผิดต่อหน้าศาลก็จะได้มีการชดใช้คืนเงินให้ในสิ่งที่อดีตผู้จัดการได้ยักยอกไปต่อหน้าศาลในวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งคดีนี้เนี่ยอดีตผู้จัดการส่วนตัวได้ยักยอกไปเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดและก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราได้ทำการแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรครับแต่เนื่องจากว่าติดในช่วงของสถานการณ์โควิดระบาดในช่วงที่รุนแรงทำให้คดีเกิดความล่าช้าไปโดยที่สาวอิมนะครับก็ได้เคยออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนและทุกคนไปบ้างแล้วในครั้งนี้เห็นว่ามีการยอมรับแล้วก็สารภาพผิดอิมก็พร้อมที่จะให้อภัยและไม่เอาความผิดในคดีนี้ถือว่าคดีนี้ได้สิ้นสุดต่อกันแต่หากยังไม่กลับตัวกลับใจอิมก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอิมขอขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมอิมขอบคุณทุกๆคนที่คอยเมตตาให้กำลังใจเสมอมาขอบคุณมากๆนะคะนี่คือสิ่งที่เธอโพสต์ไว้ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ